สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับกิจกรรมใหม่ที่เรียกว่าสงครามศึกสงครามเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมแล้วว่าศึกสงครามอะไรเรามาดูกันชัดๆดีกว่านะครับก็คือเราสามารถจัดทีมแบบตั้งค่าล่วงหน้าได้ด้วยศึกกู้แผ่นดินสงครามเทียนโตรนะครับผมนะก็เพื่อนๆครับผมมีเรื่องจะบอกนะก็คืออันนี้ก่อนที่เราจะเข้าถึงเรื่องกิจกรรมนะครับสำหรับไอเทมอาวุธลับพวกนี้นะครับ เราล่าหนึ่งแดงหมดจะดีมากๆแต่เดี๋ยวผมจะดองอันนี้เนี่ยผมขอชี้แจงเลยนะเผื่อใครที่แบบอยากไปปั้นต่อให้โหดๆนะครับอันนี้ผมจะดองให้ครบสี่ สองร้อยสี่สิบนะครับเพื่อจะทำไหหนึ่งแดงแต่ความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดเราทำไหถึงสองแดงเนี่ยพลังเราจะเพิ่มเยอะมากๆและที่สำคัญมันจะโหดมากๆแต่คนในกิวหัวกิวบอกว่าให้ทำไหก่อนนะ เอ่อเอ้ยให้ทำถุงก่อนเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดสองแดงเนี่ยพลังเราจะเพิ่มเยอะแล้ว damage เราก็จะเยอะมากแต่พอถึงสองร้อยสี่สิบผมก็จะคิดกันอีกทีมาครับเพื่อนๆเข้าถึงเรื่องกิจกรรมของวันนี้กันเลยมันกิจกรรมเนี้ยมันเริ่มวันพุธนะครับ สองทุ่มสิบนาทีถึงสองทุ่มสี่สิบนะครับนี่ก็คือเซิร์ฟผมนะ มันจะคิดเป็นคู่นะครับก็คือรวมกันเซิร์ฟหนึ่งกับเซิร์ฟสองนะครับรวมกันเราก็กดลงสนามอันนี้ขอย้ำชี้แจงก่อนละกันว่า เป็นวันแรกเหมือนกันซึ่งผมยังเล่นไม่เป็น ย้ำเลยว่าผมยังเล่นไม่เป็นเพราะฉะนั้นผมจะใช้ศึกเอ่อทีม พี วี พี นะครับ อ่าผมจะใช้ทีม พี วี พี อย่างที่ผมเคยพูดนะครับเพื่อนๆอ่ะเอ้ยเขาเล่นยังไงนะ คือผมบอกเลยนะว่าผมก็เล่นไม่เป็นเนาะ เอ่อ งั้นขอเริ่มท้าทายก่อนเลยแล้วกันซึ่งผมไม่รู้ว่าใช้ทีมจบไวหรือว่าใช้เซต พี วี พี แต่เขาบอกว่าเป็นแบบสู้ๆอะไรคือผมไม่ได้ศึกษาข้อมูลเลยอ้อถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยเราใช้เป็นแบบปกติดีกว่านะครับก็คือใช้เซตถังค้อนอะไรนะครับนี่แต่บอกเลยนะครับใครที่ใช้ถังเฉินเซต พี วี พี เหมาะกับคู่เสี่ยไปมากครับยิ่งเสี่ยไปสีแดงวงแหวนที่สองของเสี่ยไปสายดอกไม้โคตรจะโกงครับผมพูดตรงๆเลยอ่ะอันนี้ก็คือได้แต้มนะแต่ผมไม่รู้ว่าแต้มเนี่ยได้ซื้ออะไรบ้างนะครับซึ่งเราก็รอชมในอนาคตแล้วกันอันนี้ก็คือผมเอามา เซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อได้ชิ้นส่วนกระดูกเทพมานะครับเพื่อนๆนี่เลยแล้วก็ได้สองร้อยตั๋วเป็นบัตรประมูลกู้แผ่นดินได้รับจากกิจกรรมประมูลอ่ะ โอเคถ้าเกิดได้ที่หนึ่งก็จะได้เยอะนะครับเราไม่รู้ว่าเราได้อะไรบ้างนะ มาในสู้หรือเปล่า คือผมบอกเลยผมก็ทำไม่เป็นเนาะ อันนี้เป็นพูดคุยไอ้ยืนยันกำหนดหมู่บ้านบุปผาตะวันออกพลโจมตีไหม โจมตี คือผมไม่รู้ว่าอันนี้ก็คือแบบบุกบุกเลิกแรกเริ่มก่อนนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยละกันใครที่เจอเซิร์ฟผมนะครับเดี๋ยวเจอตึงๆแน่นอนเพราะตอนนี้เซิร์ฟผมตึงที่สุดแล้ว โอเคครับเพื่อนๆและนี่ก็คือเพิ่มเติมบางส่วนนะครับคือเราสามารถมาจัดทีมล่วงหน้าได้เลยนะครับนี่ก็คือทีมนะครับอันนี้คือกองหน้า แล้วก็กองหนึ่งกองสองครับกองสองก็จะรู้สึกว่าจะเป็นทีมรองเนาะ คือซึ่งผมเนี่ยยังไม่รู้สักเท่าไหร่ว่าเราจะชวนใช้ตัวไหนดีอะไรเป็นทีมรองอันไหนเป็นทีมหลักนะครับ ก็ทีมที่หนึ่งผมจะใช้เป็นนี่เลยนะครับเป็นเซตถังเฉินนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนใครจะใช้แบบไหนก็แล้วแต่ซึ่งผมไม่รู้นะผมใช้เป็นอันนี้ก็คือเอ่อเสี่ยวไปปูพิษ ป๋อแล้วก็ถังเฉินนะครับส่วนเจ้าเซตรองทีมสองผมจะใช้เป็นหัวเรน่าคือหัวเรน่าเนี่ยเราสามารถใช้เป็นทีมป้องกันได้แล้วนะครับตอนนี้นะซึ่งบอกไว้ก่อนเผื่อใครยังไม่รู้ไง ประมาณนี้เลยก็ให้มี speed ด้วยแล้วกันจริงๆออสการ์เนี่ยใส่แทนหัวเรน่าก็ได้แต่ผมไม่แน่ใจว่ากระดูกไอ้วงแหวนสามารถใส่ได้ไหมอ๋อใส่ไม่ได้ครับเพื่อนๆอ่ะหัวเรน่าใส่หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับถ้าใส่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดก็ดีครับผมเน้นยั่วยุนะครับ ย้ำว่าถ้าทีมเพื่อนติดยั่วยุเนี่ยจะดีมากครับสำหรับหัวเรน่าแล้วก็เราก็อัพเป็น speed ไปเลยนะครับใครอัพเป็นเอ่อสปิริตก็ดีมันจะติดง่ายขึ้น มาก็เจ้า ทางเฉินเอามันไม่ได้ว่ะ คือกระดูกมันวงแหวนมันอยู่ที่อันแรกหมดแล้วไง เอาช่างมันงั้นเราเอาเป็นแบบนี้แล้วกันปึ๊บ อันนี้เอาเป็นเจาะเกาะ เจาะเกาะ เอ ที เค โอเค อ่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งไปครับ แล้วก็เผา แหวน เอ ที เค เอาแบบบึ้มเดียวคือจริงๆใส่วงนี้ก็ดีเนาะเนี่ยเมื่อ damage สูงกว่าเนี่ย damage ก็เพิ่มเยอะอยู่อ่ะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลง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 ผมจะใช้เป็น สอง ไม่มีวงแหวนเอ่อ speed เลยเพราะผมเน้นเป็น เอ ที เค ลง เอ ที เค ลงไอ้นั่นหมดเอ่อเย่หัวหมดนะครับ อ่ะประมาณนี้ speed ของลงลงอยู่ที่เท่าไหร่สองร้อยสามสิบสี่ก็ก็ยังน้อยนะเพราะลงลงผมแค่สองแดงก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราก็กดได้เลยเนี่ยที่กองกับเทพฝึกฝนนะครับก็เรากดได้เลยแต่ผมไม่รู้ว่าล่าอาณาเขตเนี่ยจะล่ายังไงนะครับเดี๋ยวเรารอเจอกันของวันพรุ่งนี้นี่เลยครับเพื่อนๆเป็นเขตเขตแดงก็น่าจะล่าเหมือนศึกสี่สำนักเลยมั้งแต่ว่าอันนี้บ้านเยอะกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในอนาคตนะครับเพื่อนๆไป ฝากไว้ด้วยแล้วกันไปจัดทีมกันด้วยนะครับส่วนกองที่สามเนี่ยเปิดกิจกรรมครั้งที่สองนั่นเองนะครับ โอเคครับเพื่อนๆซึ่งไส้กรอกนี้ผมยังไม่รู้นะว่าใช้อะไรเพราะร้านค้ามันยังไม่มีเลย นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูในร้านค้าปกติดิมาหรือยัง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ มีไหมจ้ามีไหมก็ยังไม่มีนะครับเพื่อนๆต้องรอพรุ่งนี้ถึงจะมีนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยแล้วกันใครอยากรับชมอะไรนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยและที่สำคัญคือผมรับจัดทีมแบบโยกกระดูกไม่หายเหมือนเดิมคนที่ติดต่อสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ และก็แฟนเพจอาโคยน้อยได้เลยนะครับนี่เลยครับเพื่อนโยกกระดูกไม่มีหายไม่มีกักนะครับนี่ตอนนี้พลังผมสองล้านสี่สองยี่สิบสองล้านสี่แสนแล้วก็นะผมขอย้ำอีกครั้ง ใครที่เป็นหนึ่งแดงแล้วเนี่ยทำถุงอย่างเดียวเลยครับเพื่อนๆถุงเท่านั้นสองแดงพลังจะเพิ่มเยอะซาแต่ส่วนตัวผมขอทำไหก่อนแล้วกันเพราะว่า อี เอ็กซ์ พี ในอนาคตมันก็สำคัญนะครับมันเวลช้าไงเออแต่ไม่แน่ทำถุงเดี๋ยวเจอกันแล้วกันเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะอัปเดตกันให้ดูแล้วกัน let's go